สวัสดีค่ะทุกคน ตูนคูณสองกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะการ์ตูนก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวเอาใจคนเป็นสิวค่ะทุกคน ใครที่กำลังเป็นสิวดูอยู่นะคะ อย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะ ผลิตภัณฑ์ที่การ์ตูนพูดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ทาดา บี เค Acne Clearel Gel นะคะ จะเรียกว่าเป็นเจลแต้มสิว บี เค แล้วกันนะคะ นวัตกรรมใหม่จากสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการรับรองจากองค์การ NASA ค่ะทุกคน ทางแบรนด์เขาเคลมเลยนะคะว่า เคลียร์เร็ว เคลียร์ไว เคลียร์ทันใจไม่ทิ้งรอย สิวยุบไว หนึ่ง ชั่วโมง ลดอาการปวดใน สามสิบ นาทีค่ะ เจลแต้มสิว บี เค ตัวนี้นะคะ สามารถเคลียร์สิวได้ทุกสิวเลยไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะคะ สิวผื่นแพ้ สิวสเตียรอยด์หรือว่าสิวอุดตันเนี่ยก็เอาอยู่มากๆเลยนะคะ ทางแบรนด์เขาเคลมมาเลยว่าสามารถรักษาอาการอักเสบของสิวได้ใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ลดอาการปวดภายใน สามสิบ นาทีด้วยค่ะจุดเด่นของ บี เค Acne Clearel Gel หลอดนี้นะคะ ก็คือการรักษาสิวได้อย่างตรงจุดเลย แล้วก็รักษาสิวได้ไว ยี่สิบ เท่าเลยค่ะทุกคน และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเขาจะช่วยรักษารอยดำหลังจากที่สิวเราหายแล้ว หลายคนปวดใจใช่ไหมหืมสิวอุตส่าห์หายแล้ว แต่ทิ้งรอยดำรอยแดงไว้บนหน้าเป็นอนุสรณ์นะคะ ไม่เอานะคะแบบนั้น ซึ่ง บี เค Acne Clearel Gel ตัวนี้เนี่ยจะช่วยไม่ให้สิวนะคะ ทิ้งรอยดำรอยแดงบนใบหน้าเราค่ะ คือรักษาให้หายไปพร้อมๆกับสิวเลย เนื้อเจลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีขาวใสแบบนี้นะคะ ซึมง่ายมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะได้แบบแต้มสิวนะ เราสามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยสำหรับใครที่แบบโอ้ฉันมีปัญหาสิวทั้งหน้าเลยก็ทาไปเลยค่ะ เป็นแบบสกินแคร์ไปเลยไม่ต้องแต้มแล้ว เพราะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะคะ แล้วก็ซึมง่ายมากๆ และมีความเย็นด้วยนะ ก็จะรู้สึกได้ว่ามีความเย็นเวลาที่ทาค่ะ เมื่อทาแล้วนะคะ จะไม่รู้สึกแสบหรือระคายเคืองผิวนะคะ เพราะว่าเจลแต้มสิว บี เค หลอดนี้นะคะ อ่อนโยนต่อผิวมากๆ ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้สบายๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เอาใจคนเป็นสิวและชอบแต่งหน้าด้วยนั่นก็คือทาไปแล้วเนี่ยเราสามารถแต่งหน้าทับได้เลยนะคะ หลายๆคนจะเคยได้ยินมาว่า หรือเคยสัมผัสด้วยตัวเองนั่นแหละว่าเวลาแต้มสิวไปแล้วเนี่ยห้ามแต่งหน้าไม่งั้นแต่งหน้าไม่ติดแบบตรงจุดนั้นบริเวณนั้นเนี่ยจะลอกเป็นขุยนะคะ แต่สำหรับ บี เค เจลแต้มสิวหลอดนี้นะคะ เราสามารถแต่งหน้าทับได้เลยค่ะ ไม่รบกวนเมคอัพของเราเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ไม่ลอกไม่เป็นขุยชอบมากๆ แล้วถามว่า บี เค Acne Clearel Gel หลอดนี้เนี่ยช่วยรักษาสิวอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่า บี เค Acne Clearel Gel หลอดนี้นะคะ จะช่วยบำรุงให้ผิวหน้าดูขาวกระจ่างใสนะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื่น ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็รูขุมขนนะคะ ดูเล็กลง รูขุมขนกระชับนะคะ คุมมัน และยังปกป้องผิวจากมลภาวะด้วยค่ะ สารสกัดหลักๆที่การ์ตูนจะยกมาพูดถึงเจลแต้มสิว บี เค นะคะ นั่นก็คือ Cell Sphere ที เอ็ม Skin Repair ค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ได้รับการรับรองจากองค์การ NASA ค่ะทุกคน ว่าจะช่วยรักษาสิวได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ลดการอักเสบของสิวภายใน หกสิบ นาทีค่ะ โดยไม่ระคายเคืองเลย เพราะว่ามี Encapsulated Salicylic Acid นะคะ ที่จะช่วยค่อยๆรักษาสิวได้อย่างตรงจุดค่ะ และยังมีส่วนผสมของใบบัวบกนะคะ ที่ช่วยลดการอักเสบ ดอกกล้วยไม้ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ และมีส่วนผสมของวาซาบิด้วยค่ะ ทุกคนน่าสนใจมากๆนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ส่วนผสมของพืชทะเลอัลกานะคะ ที่จะช่วยให้ผิวที่แห้งแตกนะคะ กลับมาชุ่มชื้นอิ่มน้ำอีกครั้งค่ะ และแน่นอนค่ะ มี Hyaluron Complex นะคะ ที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอิ่มน้ำอ่อนวัยอยู่ตลอดเวลานะคะ และส่วนประกอบของ Zinc พี ซี เอ บวกกับ Tea Tree Oil ที่ช่วยลดสิวแล้วก็คุมความมันส่วนเกินบนใบหน้าค่ะ
ขั้นตอนการใช้ก็ปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าตามปกติแล้วทำความสะอาดผิวแล้วเช็ดหน้าให้แห้ง เราก็แต้มเจลแต้มสิว บี เค ลงไป หรือว่าสำหรับใครที่อยากจะทาทั่วใบหน้าเลยเนี่ยก็สามารถทาได้เลยนะคะ
ความรู้สึกหลังจากที่การ์ตูนได้ทดลองใช้ก่อนมารีวิวและบอกต่อเพื่อนๆนะคะการ์ตูนก็ได้ทำการทดลองใช้กับใบหน้าของการ์ตูนเองนะคะ และรู้สึกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือสิวหายไวมากๆนะคะ แล้วพอสิวหายแล้วเนี่ยไม่ทิ้งรอยดำรอยแดงไว้บนหน้าของการ์ตูนเลยนะทำให้ผิวหน้าของการ์ตูนเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ใสดูอิ่มน้ำมากๆเลยทุกคนดูดีเล่นแสงไฟมากคือแบบว่าชอบหน้าสดตัวเองมากๆนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าก็กล้าออกจากบ้านแล้วอะแล้วคืออ่อนโยนต่อผิวมากๆ ไม่แสบไม่มีการระคายเคืองและไม่มีการแพ้เลยค่ะ ต้องบอกว่าประทับใจกับผลลัพธ์มากๆนะคะ ที่ครีมหลอดเล็กๆหลอดนี้เนี่ยสามารถทำให้หน้าเราดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะหนึ่งหลอดนะคะ ขนาด สิบสี่ กรัมค่ะทุกคนราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้ที่ Konvy นะคะ Shopee Lazada แล้วก็ ไลน์ แอท บี เค Thailand ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาสิวอยู่ค่ะ เผื่อว่าจะตัดสินใจให้ BK acne Clearel Gel นะคะ เข้าไปดูแลปัญหาผิวของคุณค่ะ หรือถ้าใครที่กำลังทดลองใช้อยู่หรือว่าใช้มาแล้วนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในขณะที่ใช้ หรือว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะคะ ว่าแบบว่าใช้แล้วดีจริงไหม ใช้แล้วหน้าใสหายเป็นสิวแบบพี่การ์ตูนหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะการ์ตูนก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวไหนอีกการ์ตูนก็จะมาบอกต่ออีกนะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ Subscribe ที่ช่องของการ์ตูนได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย